สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดเงินเดือนยศพันตำรวจเอกของผู้กำกับโจ้แค่นี้ยังรวยไม่พอรีดเงินผู้ต้องหา2 ล้านบาทจากกรณีคำสั่งย้ายพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค 6 โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิมเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังถูกกล่าวหาว่าใช้ถุงดำคลุมหัวผู้ต้องหาในคดียาเสพติดจนเสียชีวิตพร้อมเรียกเงินจำนวน2 ล้านบาทจนเป็นประเด็นร้อนระอุในโลกออนไลน์ สืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวนั้นทางด้านของสนุกนิวส์ได้มีการเปิดเผยพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับที่3 พ.ศ. 2558 ตามมาตรา 3 กำหนดให้ข้าราชการตำรวจยศพันตำรวจเอกให้ได้รับเงินเดือนส.4 โดยบัญชีอัตราเงินเดือนข้าราชการตำรวจท้ายพรบตำรวจแห่งชาติฉบับที่3 พ.ศ. 2558 รวมขั้นเยียวยาตามมติครม.เมื่อวันที่ 4 มกราคม 60 ซึ่งต้องการลดความเหลื่อมล้ำกับภาคพลเรือนซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 60 พบว่าอัตราเงินเดือนข้าราชการตำรวจยศดังกล่าวจะได้รับเงินเดือนระดับส.4 มีอัตราเงินเดือนแบ่งตามขั้นเริ่มที่ 19,860 ถึง 70,360 บาทหากเปรียบเทียบอัตราเงินเดือนในยศพันตำรวจเอกผู้กำกับโจ้คาดว่าน่าจะอยู่ที่ 19,860 ถึง 70,360 บาทนั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ